สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป สอน quest อาหารร้อนๆวันที่ 3 นะครับพูดผิดวันที่ 2 วันนี้ quest ก็จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะ มาเริ่มรับ quest กันเลย อันแรก ก็รับที่เดิมนะครับซาร่า ก็จะให้เราไปส่ง ที่ไหนมาดูกัน ข้อห้ามวันนี้คือห้ามปนเปื้อนก็คือ ห้ามโดนธาตุ แปะติดตัว หลีกเลี่ยง monster ห้ามโดนยิง ไปตรงนี้นะครับเราก็ warp มาตรงนี้ มันอยู่ข้างบนนู้นนะครับเราก็มาขึ้นตรงนี้เลย หลบมอนนิดนึงนะมันมีมอนเกิดระหว่างทาง นะเกือบโดนยิงไปแล้ว ได้ยินเสียงลูกธนูมาแต่ไกล โอเคเรียบร้อยถึงนะครับ ก็เวลาเหลือๆนะครับเหลือเฟือเลย ต่อไปจะเป็น quest วัน quest อันที่2นะครับ ก็รับจากที่เดิมเลย วังชูอิน ห้ามปนเปื้อนเหมือนเดิมครับแล้วก็ห้ามล่อน แปลว่าวิ่งได้ นี่มันให้มาตรงนี้นะครับ โอเคห้ามร่อนห้ามวิ่งนะครับ เราก็ต้อง หลบ monster นิดนึงนะ ทันเวลาพอดีนะครับ นี่ฉิวเฉียดนิดนึง โอเคอันต่อไป อันนี้มันก็ให้ไปรับที่เดิมเหมือนเดิมนะครับ เชฟเมา อันนี้คือ ห้ามวิ่งหรือห้ามได้รับบาดเจ็บนะครับ สำหรับใครที่ ไม่ค่อยมีตัวละครดีๆเท่าไหร่ มันมี2วิธีในการไปนะครับ วิธีแรกก็ว้าไปตรงนี้ แล้วก็ว่ายน้ำมา วิธีที่2ก็ว้าไปตรงนี้ แต่มันจะมี monster อยู่ระหว่างทาง เรามาลองวิธีที่2ดู วิธีนี้จะผ่านไหม นี่ครับ เกิดละ เราต้องเดินอ้อมๆมาหน่อยนะ ยิงมาแล้ว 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 จะทันไหม ตรงนี้ก็ โกเลมเพียบ โอเค ทันเวลาพอดี ก็สำหรับใครที่ จะใช้วิธีแรกนะครับ ก็คือว่ายน้ำข้ามมาเนี่ย มันจะเจอกับมอนพวกนี้นะครับ ก็คือ ถ้า ว่ายน้ำมาก็ได้นะ แต่ว่าต้องมาเคลียร์มอนก่อน อาจจะเสียเวลา2รอบ แต่ถ้าใครที่ เกิดดวงซวยแล้วเดินไม่ผ่านมอนพวกนี้ ก็อาจจะเสียเวลาหลายรอบเหมือนกัน ก็ลอง ตัดสินใจดูนะครับ ว่าจะใช้วิธีไหน ผมใช้วิธี เดินมา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ใครชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วย แล้วผมจะมาทำทริค การเล่นเกม Genshin Impact ให้ ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ